รโรตารี่อำเภอสัตหีบ ขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง ในลำดับต่อไปครับ ท่านที่ได้รับการเป่าเทียนนะครับ ให้ต่อไปทาง
ชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในศุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุศักดิ์ พิริยะอมร นายอำเภอสัตหีบ พร้อมด้วยผู้บริหาร ส่วนราชการ ข้าราชการ และพสกนิกร ชาวอำเภอสัตหีบ ที่มาชุมนุมพร้อมกัน ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียที่ประจักษ์แจ้ง และก่อให้เกิดสำนึกซาบซึ้งอยู่ในใจของเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาตนำพสกนิกรทั้งหลาย ถวาย ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัย โปรดอภิบาลประทานพร
ฉัตรแก้วร่มเกล้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และผองพสกนิกร
และของ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ